คนลูกทุ่งสุดเศร้าสุรเดชสมบัติเจริญทายาทสุรพลสมบัติเจริญเสียชีวิตแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดเศร้าของวงการลูกทุ่งเมื่อสุรเดชสมบัติเจริญซึ่งเป็นหนึ่งในทายาทของครูเพลงดังสุรพลสมบัติเจริญได้เสียชีวิตลงแล้วโดยจะมีพิธีรดน้ำศพสุรเดชสมบัติเจริญทายาทของครูเพลงสุรพลสมบัติเจริญที่วัดลางหมันกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเวลา สิบหกนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกหกทั้งนี้สำหรับสุรเดชสมบัติเจริญเป็นน้องของสุรพลสมบัติเจริญขอร้องเพลงในช่วงสั้นๆก่อนที่จะล้มป่วยต้องผ่าตัดเปลี่ยนไตโดยพี่ชายสุรชาติสมบัติเจริญเป็นผู้ยอมเปลี่ยนไตให้น้องขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ